โอ้ย ซักผ้าบ่ได้เอาอันนี้ออกจากอันนั้น เปียกเอาหยอดอยู่หั่น บ่ได้เอาออก ทางพี้เอาไว้ทางพุ้น อันป้าเดือนเข้าไปเบิ่งช่องคุณบอย คนเขาเริ่มเข้าไปหลายแล้วล่ะ คุณบอย เดี๋ยวก็ผ่านดอก เดี๋ยวก็ผ่าน เดี๋ยวก็นั่นดอก ได้เปิดสร้างรายได้ทั้งของคุณบอยทั้งของคุณดานะ บ่ต้องเฮ็ดหลายช่อง เฮ็ดช่องเดียวก็พอดอก มันเมื่อย เฮ็ดช่องเดียว เฮ็ดเอาแขนๆ เนาะ <laughs> เฮ็ดช่องเดียวแขนๆ เนาะ เอาช่องใหญ่ๆ เขาเจ้าคนติดตามเป็นล้าน เขาเจ้าก็เฮ็ดช่องเดียวเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งหลายช่อง เจ้าเฮ็ดช่องเดียวหนึ่ง เขาเจ้าสนุกโกยเอาว่าซั่น บ่เฮ็ดได้เฮ็ดหลายช่องจั่งนี้ก็ดังว่าซั่น ช่องนี้คือกันนะ เขาเจ้าไปเฮ็ดปังคือหยังนี่ คลิปหนึ่งได้ 700,000 800,000 เป็นล้านก็มี เบิ่งคลิปเดียวได้เงิน 20,000 30,000 พุ้นเนาะ คลิปเดียวเด้นี่ เทื่อเดือนหนึ่งลงหลายๆ คลิปเฮ็ดจั่งใด คิดเบิ่งเอาโลด ได้เงินบ่แม่นน้อยเนาะ บางคนโชว์เงิน อันเคยเข้าไปเบิ่งเขาเจ้าโชว์เงินน่ะ ให้เบิ่ง นี่เว้าช่องใหญ่นะ บ่ได้เว้าช่องน้อยๆ เด้ ช่องน้อยๆ คือของป้าเดือนก็ได้ส่ำของป้าเดือน มันช่องใหญ่ๆ เขาเจ้าได้ โอ้ย มันเอาเงินมาเบิ่งเป็นปึกเป็นปึก 500,000 พะนะ จนเงินแพง 500,000 จนอ่อนซ้อน <laughs> ของเจ้าของได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะ เขาเจ้าได้หลาย จนอ่อนซ้อนเขาเจ้า ดีใจนำเขาเจ้าได้หลาย โอ้ย บ่มีแนวสิอันนั้นเลย โอ้ย โอ้ย ยุง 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 พี่น้องเอ้ย ยุงตัวนี้ โอ้ย บ่ตาย แดงตรงๆ อยู่ ไปไสล่ะ ก้นแดงตรงเลย ก้นแดงตรงเลย เดี๋ยวจั่งค่อยไปเปลี่ยนอันนั้น ใส่นี่แล้วจั่งค่อยไปเปลี่ยนใหม่คือเก่า ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง โอ้ย กะแอมกะไอแล้วล่ะพี่น้อง ข้าวบ่ทันได้กินข้าวเที่ยง จักยากจักง่าย บ่ทันได้กินข้าวเที่ยง <laughs> กินข้าวเที่ยงก็สิแม่นกินข้าวแลงเทื่อเดียวจบเลยล่ะ